ถ่ายวิดีโอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องนาพาเพลินนะคะ วันนี้มา ชวนหลานๆ มานอนที่บ้านนะคะ พอดีพ่อน้องนาเสีย เราไม่มีคนนอนด้วยเนาะ ก็เลยเอาเพื่อนมา วันนี้มีเมนูเลี้ยงหลานนะ อะไรโยก
ปลาทู
ปลาทู
เมี่ยงปลาทู
แล้วก็แกงข่าไก่
ต้มข่าไก่
เออแกงข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวผิดสูตรไปหน่อยนะคะ พอดีไม่มีหวดนึ่งก็เลยหุงใส่หม้อข้าวผิดสูตรไปหน่อย <laughs> แล้วก็เมี่ยงปลาทูนะคะ นี่นะคะ กินกันอร่อยอร่อยนะคะ คิดถึงพ่อมากเลย นี่นะคะหลานๆ อันนี้ อันนี้น้องนานะคะ เห็นไหมโยก
เห็น
เห็นหน้ากูไหม
เห็น
เห็นพอดีไหม
อืม
อืม
<laughs> กินกันสามคนนะคะ กับหลาน กินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยไหมบอกเพื่อนๆหน่อยสิ อร่อยไหมเต๋
อะไร
อร่อย
ไม่อร่อยวันหลังก็ไม่เลี้ยงแล้ว
ไม่
<laughs> เราเหงานะคะ เหงาตรงที่ไม่มีพ่ออ่ะ นั่นตรงนะ
อืม
ตาเสียพ่อเสียตั้งแต่ วันที่ยี่สิบสองพฤษภานะคะ แล้วก็บ้านหลังเนี้ย ปกติน้องนาก็อยู่กัน กับพ่อสองคน พอพ่อเสียแล้วก็ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ น้องนาก็ ไปนอนบ้านพี่สาว แล้ววันไหนอยากนอนบ้านก็เอาหลานสองคนนี้มานอนเป็นเพื่อนนะคะ แต่ว่าเหงามาก ถ้าไม่เอาหลานมา ก็จะเหงาอ่ะ คิดถึงพ่อ คิดถึงพ่อมาก เพราะว่าปกตินายอยู่กับพ่อตลอด อร่อยไหม
อร่อย
อึ๊บ อันนี้จะเป็นน้ำ
สลัด
น้ำเมี่ยง
น้ำเมี่ยง
ใส่ถั่วด้วยนะคะ อร่อย อร่อยมาก อันนี้ซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเองนะคะ ทำไม่เป็น จริงๆมันเป็น ที่ซื้อมามันเป็นเมี่ยงหมูแต่ว่า
หมูหมุน
เรากินหมูหมดแล้ว เพราะว่าหมูได้หน่อยเดียว ผักเยอะ ก็เลยซื้อปลาทูมาแล้วก็ เอามาดัดแปลง
อืม
ข้าวเหนียวผิดสูตร ไม่สุกแถมแฉะด้วย ลักษณะคล้ายข้าวเหนียวมูน <laughs> ดูสองนิ้วด้วยอร่อยไหม <laughs> อร่อยมาก บ้านนี้จะเหงามากเลยนะคะเพราะพ่อไม่อยู่แล้ว
นึกว่าติดตามเพลงมาเปิดก็ไม่ใกล้ได้ไหม
ตรงนั้นจะเป็นที่นอนพ่อนะคะ ปกติ ตอนนี้ก็คือเสื้อผ้าพ่อก็ไม่เหลือแล้ว เพราะว่าเก็บไปตอนที่
เครื่องเผา
เผาแกแล้วนะคะ เหงามากๆนาอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่า
โอเค
คิดถึงพ่อ
อืม
ก็เลย ปกติก็ไปนอนบ้านพี่สาว ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่อ่ะ ห่างกันประมาณหกโล แต่ว่าก็อยากมานอนบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ชวนหลานมานอนเป็นเพื่อนนะคะ หลานก็กินเก่งมาก <laughs> กินเก่งไหม ดูตี กินโค้ก <laughs> ต้องสมนาคุณ กินเยอะๆเก๋ กินเยอะนะ
เออ
อืมชอบ
ราคานั้นมีอะไร
อืมเอาเยอะเลย อืม อร่อยมากค่ะ <laughs> นะ แมวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ดูแมวด้วย เออ หยกมันชอบกินปลาทูดิบ มันไม่ดิบหรอกแต่ว่า
มันนึ่งมาแล้ว
อืม อืมสีแทบแดดเลย มีหมูสวรรค์ด้วยนะคะ ซื้อมากินกับพี่ชายเมื่อวาน
อืม
อร่อย หมูสวรรค์
เหนื่อย
ซื้อติดตู้เย็นไว้เผื่อมานอนบ้าน
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
สภาพบ้านตอนที่ไม่มีพ่อนะคะ จะโล่ง ภาพบ้านก็จะไม่ เป็นประมาณนี้แหละค่ะ
ท้องร้อง
ใครท้องร้อง ตีเหรอ
อืม
หิวเหรอ จีหิว <laughs> คิดถึงบ้านอยากมานอนบ้านบ่อยๆแต่ว่า ก็นอนคนเดียวไม่ได้นะคะพอนอนแล้วมันจะคิดถึงพ่อ แล้วก็อันตรายด้วย ไม่หยกเนาะ
อืม
เพราะว่า บ้านน้องนาอยู่กลางทุ่งนาเลย แล้วมันก็ไม่มิดชิดด้วย อันตรายแบบ กลัวคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ถ้ามานอนบ้านก็คือ ต้องเอาหลานมาด้วย ถ้าวันไหนพี่ชายมานอนด้วยก็
ขยะ
กินยัง เยอะๆ ตีสู้ๆ ครึ่งกระเพาะยังตี
นะ
ครึ่งกระเพาะยัง
อืม
กินเยอะๆนะ เข้าใจไหม กินเยอะๆเลย เหงามากนะคะพ่อเพิ่งเสียคิดถึงมากเลย
อันรูปรูปรูปมันมาตรงนี้เหรอแต่เขาจะมาทำอะไรมัน
หืม หืม
แล้วรูปมาตรงนี้เหรอ
อืม
รูปนั่น
รูปอะไร
รูปที่คัดรูปอ่ะรูปด้านด่วน
อยู่บ้านยายรอง ยังไม่ได้ออกมารอบุญร้อยวันก่อน
อ่า อ่า
ต้องบอกวันอาทิตย์จะมาดู
หืม
เพราะวันธรรมดาไม่หยุด
มาทำอะไรซื้อกันเลยอะ
มีมีมีนี่ไหม แล้วที่
ต้มข่าไก่นะคะ
มีมีดนตรีไหม
ไม่มีเขาไม่ให้มีหรอกโควิดอะ
อ่า
ทำบุญร้อยวันที่ไหนมีดนตรีวะ
มัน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 เหมือนวันอื่นอ่ะ
วัดไหนเขาไม่มีทั้งนั้นแหละ โควิดจะมีไง อร่อยมากมาย กินเยอะๆตี เดี๋ยววันหลังจะหุงให้กินดีกว่านี้ โอเคไหม <laughs> อร่อยมาก
อันนี้ยังไม่ได้
หุงอะไรล่ะก็ทิ้งขยะไปสิมันก็จะมาจุ๊บจับจุ๊บจับกันอยู่ทำไม
ไม่ได้บอก
อืมก็ทิ้งขยะไปให้มันแล้วเรื่องไปสิ
เออเออสด
อืมอร่อยใหญ่ตีกินเยอะๆ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนาด้วยนะคะน้องนาไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเพราะว่า ตอนช่วงที่พ่อป่วยก็ ต้องดูแลพ่อแล้วก็เฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลทุกวันทุกคืน ก็ไม่มีเวลาได้ทำคลิปเลย คือ คือมันไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรอะ่ะ ไม่มีเวลาด้วยต้องดูแลพ่อพ่อป่วยหนักมากก่อนที่พ่อจะเสียนะคะตอนอยู่โรงพยาบาล ตอนนี้ก็ พ่อเสียแล้วก็ พยายามจะทำใจอยู่นะคะ พยายามจะทำใจแล้วก็ก็จะหากลับมาทำคลิปเหมือนเดิม ก็จะพยายาม ฟื้นฟูตัวเองให้เร็วที่สุด ตอนนี้ไม่มีพ่อแล้วต้อง คือต้องตัวคนเดียวแล้วอะ
หนักหนักเราพากันไปเลยนะอยากไปอยากไปสิ
หืม
ไปเที่ยว
เอาเยี่ยวก็ไปเยี่ยวเดี๋ยวแล้วก็ยกไปเยี่ยวเดี๋ยวชวนกันลงไป เธอกินก่อนก็ไปเยี่ยว
อ่ะ
กินให้เรียบร้อยก็มานอน เข้าใจไหมอืม กินก่อนให้เรียบร้อยก่อน
ในข้างในมีมีถึงสองนะ
หืม
ในข้างในมีถึงสองนะ
อ่ะก็มีสิไม่มีบ้านไหนไม่มีโถส้วม ไม่ที
ไงมีหลังคาเปิด
หลังคามันเปิดแต่พายุไง โถส้วมมันไม่ไม่เปิดหรอก อย่าดื้ออย่าดื้อ แมวน้อยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนาด้วยนะคะ น้องนาขอรับประทานข้าวกับหลานๆต่อก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาหลานๆนอนแล้วนะคะอ้าวหลานๆ bye bye เพื่อนๆหน่อย
บาย
bye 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 นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องนาแล้วก็ติดตามรับชมตลอดเลยนะคะบ๊ายบาย